รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ZTV มารายงานตัวในวันอาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามีสาระความรู้และความบันเทิงอัดแน่นมาเอาใจคุณผู้ชมเพียบเลยละค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกแบบนี้นะคะ เรามาอัปเดตเทคนิคเบื้องต้นในการขับขี่ในสถานการณ์ต่างๆ กับนายช่างใหญ่อย่างพี่โอลิเวอร์และกูรูยุทธกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้จะเป็นเทคนิคอะไรนั้นไปแซพร้อมๆกันเลยค่ะ
Z Street.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Street ขับอย่างไรประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุครับ วันนี้ผมกับพี่ยุทธกูรูยุทธของเรายังคงอยู่ที่สนามรถขับเคลื่อน4ล้ออีซูซุพัทยาครับ
ครับ
วันนี้คืออีกหนึ่งสถานีที่เราจะมานำมาฝากนั่นก็คือสถานี
ครับ ร่องยาวครับ
ให้ผมคิดนะจะต้องเป็นคูน้ำยาวๆนะครับ
ครับ
ขับรถไปลงน้ำ
ก็จะมีแบบเอียงนะครับลงไปในร่องมีน้ำขังพูดง่ายๆว่าร่องลึกขนาดที่ว่ารถปิกอัพขับ2ก็ไปไม่ไหว
ครับ ครับ ครับ
ต้องใช้ขับ4พอเราไปเนี่ยจังหวะต้องดีต้องรู้จักจังหวะส่งแล้วก็เบาส่งแล้วก็เบาเพื่อให้รถคันนี้เนี่ยไม่เกิดแรงกระแทกแล้วก็ไม่เกิดอาการเสียหลักง่ายๆสถานีที่ทำขึ้นมาพวกนี้เนี่ยจะเน้นเพื่อให้ลูกค้าได้เจอกับสภาพทางในฤดูฝนเป็นโดยเฉพาะเลย
ครับ ครับฤดูฝนโดยเฉพาะเลย
ฤดูฝนทางลูกรังต้องเจออย่างนี้แน่นอน
ครับ ต้องเจอแล้วมีน้ำขังอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสถานีนี้จะน่าสนใจแล้วทฤษฎีต่างๆที่ครูยุทธจะนำเสนอในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปพบกันเลยดีกว่าครับ พี่ยุทธครับสถานีนี้
ครับ
เหมือนกับที่ผมเห็นพร้อมๆกับที่คุณผู้ชมเห็นนั่นก็คือจะเป็นร่อง
ใช่ครับ
แล้วสลับซ้ายขวาเนี่ยจะมีน้ำใช่ไหมครับ
ก็พูดง่ายๆครับว่าเป็นไปได้บ่อยครั้งที่เส้นทางธรรมชาติที่เราขับเข้าไปทางเข้าหมู่บ้านบ้างนะครับ
ครับ
ใช้งานไปใช้งานมาฝนตกด้วย
ครับ
น้ำหนักรถยนต์ที่อาจจะขับไปในช่วงฤดูฝนดินมันนิ่มมากใช่ไหมครับแล้วน้ำหนักรถยนต์เนี่ยไปทำความเสียหายกับพื้นถนน
ครับ ครับ
บางทีก็เป็นร่องนะครับเป็นร่องลึกเข้าไปเลยพอเราต้องขับผ่านเส้นทางแบบนี้แล้วแคบด้วยเนี่ย
ครับ
เราต้องพยายามทำให้รถคันนี้ตรงต่อและผ่านให้ได้
อืม
ช่วงที่ล้อข้างใดข้างหนึ่งตกลงไปในร่องเร่งเพิ่มได้
ครับ
เร่งมากเร่งน้อยแล้วแต่ความลึกของร่องนั้นๆ
ครับ
ถ้าร่องลึกมากก็เร่งเยอะๆหน่อย
ครับ
แต่ถ้าร่องไม่ใหญ่ไม่ลึกก็เร่งเบาๆ
ครับ
แต่พอเร่งเสร็จอย่าลืมนะครับว่าช่วงที่เราเร่งเราปล่อยให้รถยนต์เนี่ยให้กำลังให้เต็มที่แต่พอรถผ่านร่องที่เป็นหลุมข้างล่างแล้วต้องถอนคันเร่ง
ครับ
เพื่อนำกำลังเครื่องยนต์ช่วยเบรกมาใช้ก็คือเอาตัว engine brake มาใช้ให้รถคันนี้เร่งเสร็จดึงตัวเร่งเสร็จดึงตัว
โอเค
รถก็จะไปแบบขับง่ายขึ้น
สถานีที่ผ่านมาครับพี่ยุทธจะมีอะไรฝากคุณผู้ชมไหมครับในกรณีถ้าสมมติไปเจอสถานการณ์ที่เป็นลักษณะเดียวกันกับที่เราได้ทดสอบให้ดูเมื่อสักครู่นี้
สถานีที่เราขับมานะครับก็คือว่าการที่เราขับรถไปในสภาพเส้นทางธรรมชาติ จะต้องเจอร่องยาวๆเป็นหลุมนะครับแล้วก็มีน้ำขัง เราคงต้องมาฝึกใช้การขับรถที่ถูกต้องตรงที่ว่าเวลาเราจะต้องผ่านอุปสรรคจะต้องเร่งก็เร่งพอเร่งเสร็จให้เลิกใช้คันเร่ง มันจะเป็นการใช้กำลังเครื่องยนต์ช่วยหน่วงความเร็วหรือว่า engine brake พอเราเร่งเสร็จผ่อนคันเร่งปุ๊บเร่งเสร็จ engine brake ทำงานรถก็จะปลอดภัยในขณะเดียวกันพยายามบังคับรถยนต์ให้ตรงทิศทางอย่าหลงพวงมาลัยถ้าเราจับพวงมาลัยหลวมไปพวงมาลัยหมุนไปหนึ่งรอบเราก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยออกนอกเส้นทาง ถ้าเรากำไม่ดีอีกพวงมาลัยมาตีข้อมือข้อมืออาจจะหักได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นกำสบายๆแล้วก็หูไม้โป้งเปิดเอาไว้นี่คือเทคนิคการขับแล้วก็ใช้จังหวะอย่างถูกต้องกับรถคันนี้ครับ
ในสัปดาห์หน้าครับแซ่สรีขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุผมและกูรูยุทธมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมานำเสนอเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์และเทคนิคการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ครับขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ZTV
Oh baby พอที่อย่าเลยอย่ารักกันหยุดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม
ก็บางทีฉันก็เบื่อก็บางที่ฉันก็รับไม่ไหวหากจะมีใครมารักฉันทั้งวัน No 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 baby
ฉันผิดเอง
ที่ทำให้เธอพ้อไป
ฉันผิดเอง
ที่ทำให้เธอบ้าไป
ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอกลั่นใครแต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ฉันผิดเองทำเธอรักมากมาย
ฉันผิดเองจนต้องมาเจอกับความวุ่นวายแต่เธอนั้นต้องเข้าใจ เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุกคน
ขอแนะนำกาแฟที่มีส่วนผสมของ Q10 และซิงค์ กาแฟเนเจอร์กิฟต์ Extra Coffee Q10 Plus
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่วใช้น้ำมันนิดเดียวอีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
No way.
ระดับนี้ธรรมดาไม่ได้แล้ว ต้องพัฒนาตัวเองให้โปร
ใครว่าดีแล้วสำหรับผมต้องได้อีก
Okay good.
One more.
เรื่องงานต้องเป๊ะ
หยุดเมื่อไหร่ ถอยหลังเมื่อนั้น
สำหรับเรา
มาตรฐานเดิมไม่เคยพอ
ที่วุฒิศักดิ์เราค้นหาวิธีการใหม่ๆ และพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง วุฒิศักดิ์คลินิก
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ZTV
ได้เวลาสร้างแรงบันดาลใจให้กับสาวๆที่อยากจะสวยเป๊ะกันแล้วกับช่วง Beauty Inspire วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสวยนะคะ Beauty Inspire by วุฒิศักดิ์ค่ะ
เพราะความสวยรอไม่ได้ เพราะความสวยเปลี่ยนชีวิตเราได้ Beauty Inspire นี้นะคะ จึงขอเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับผู้หญิงที่อยากสวยค่ะ
เคยได้ยินการโยคะหน้าปะ
หุยคุณน้องขาแค่โยคะตัวนี้ก็เลิศแล้วนะคะ ถ้ามีโยคะหน้ามาเนี่ยหน้าเรานี่ก็จะดูเด็กอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอ้โห happy มากเลยค่ะอยากจะบอกว่าเราสองคนก็มีเคล็ดลับในการโยคะหน้ามาฝากกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่หน้าผากก่อนเลยดีไหมคะพี่นุ่นคะเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ
ค่ะ
แตะไปที่หน้าผากนี้ค่ะ
ค่ะ
นิ้วชี้ที่โคนผม นิ้วนางแตะอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ
นิ้วนางค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เอานิ้วกลางเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆไล่อย่างนี้
อ๋อ ก็กดไล
ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ
่
ส่วนด้านขวาด้านซ้ายทั้ง3นิ้วนะคะปึ๊บแล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออได้ทั้งสองข้างนะ ขั้นตอนต่อไปนี่เคยค่ะระหว่างคิ้วง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
วางไว้ตรงหัวคิ้วเท่านั้นค่ะ แล้วก็ลูบไปให้จดปลายปี๊ดแค่นี้ค่ะ
มาถึงส่วนต่อมาของใบหน้านะคะ ก็คือจมูกค่ะ ตรงนี้ก็คือใช้นิ้วกลางนะคะ
ค่ะ
แตะไปที่หว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงปลายจมูกนะคะ แล้วก็ ไปทางด้านขวา ไปทางด้านซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้
ใช่
ใช่
ต่อมาเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ
ที่ตาค่ะเพียงง่ายๆเลยนะคะ เอานิ้วชี้ของเราเนี่ยกดไปที่หัวตาค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากข้างบนก่อนลูบขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ใช่ลูบขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ลูบลงใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆเลย
ตอนนี้เราก็มาที่ปากกันบ้างค่ะถ้าเป็นมุมปากขวานะคะ
ค่ะ
เราใช้มือซ้ายนะคะ
ค่ะ
ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ กดไปที่มุมปากนะคะ แล้วก็เฉียงขึ้นค่ะพี่นุ่น เฉียงขึ้นมุ่งหน้าไปทางโคนผมค่ะ
ค่ะ อ๋อ กดนิดนึงเหมือนไล่จุดอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เฉียงลงค่ะ มุ่งหน้าไปทางกลางของเรา กด
อืม
อย่างนี้ สิ่งที่พวกเราสองคนนะคะ แนะนำมันก็เป็นวิธีการที่ทำให้หน้าเราเนี่ยตึงกระชับใสเป๊ะค่ะ แต่ว่าจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วก็ความสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเอ๊ะจำไม่ได้ หรือว่าไม่มีเวลาหรือไม่รู้จะทำยังไงนะคะจะแต่ว่าเราไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆมาแล้ว
ทุกวันนี้นะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยนะครับก็เป็นปัญหากวนใจของสาวๆทุกคนนะครับวันนี้หมอเลยมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่ชื่อว่า Facial Electro Stimulation นะครับเทคโนโลยีนี้นะครับก็จะเป็นการใช้กระแสไฟฟ้าพลังงานต่ำนะครับไปกระตุ้นนะครับสารสื่อประสาทของเซลล์กล้ามเนื้อทำให้เซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยมีการหดคลายตัวนะครับแล้วก็สารสื่อประสาทนี้เป็นการดำเนินไปของปฏิกิริยาร่างกาย หลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับก็จะใช้พลังไฟฟ้า พลังงานต่ำนะครับจะทำงานเนี่ยจะ 2 ระบบด้วยกัน ระบบแรกเนี่ยเรียกว่า lipolysis โดยเป็นการเผาผลาญไขมันที่เป็นก้อนอย่างเงี้ยครับก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นไขมันส่วนเกินก็จะหมดไปนะครับ อันที่ 2 ก็คือ myostimulation อันนี้นะครับเมื่อหลั่งสารสื่อประสาทเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีการหดเกร็ง ความรู้สึกของการทำทรีทเมนต์นี้นะครับก็ตอนเวลาคนไข้ทำเนี่ยจะรู้สึกเป็นกระตุกเล็กน้อยนะครับไม่เจ็บนะครับก็ไม่เขียวไม่ช้ำไม่มีรอย หลังจากเสร็จปุ๊บประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับสุดท้ายนี้นะครับหมอขอย้ำว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ที่คนไข้จะมารับการรักษาเนี่ยนะครับขอให้อยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อความสวยและก็ความปลอดภัยของคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้คำปรึกษากับเรา
ใช่แล้วค่ะ นอกจากหุ่นของเราจะสวยเป๊ะด้วยโยคะแล้วนะคะ ใบหน้าของเราก็สวยด้วยโยคะหน้าได้อีกด้วยค่ะ เทคโนโลยีทุกวันนี้นะคะ สามารถอัปเกรดความสวยให้เราได้เสมอค่ะ เพราะความสวยรอไม่ได้นะคะ และความสวยสามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ค่ะ ติดตามเรื่องราวดีๆ เพื่อความสวยได้ใหม่นะคะใน Beauty Inspire ค่ะ เพื่อคุณจะได้สวยเป๊ะ วันนี้เจ๊จ๋ากับพี่นุ่นขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก
ZTV.
ดึงดูดทุกคนก็ Mitsubishi Hello Motor Show ให้ดอกเบี้ยต่ำสุด 0%หรือเลือกรับชุดแต่งมูลค่าสูงสุด 50,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง โอกาสสุดท้าย ยืดเวลาให้ถึง 30 เมษายนนี้
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวน์ต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวน์ต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก หรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจัง วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้
New Compact SUV Nissan Livina ใหม่เติมความสุขให้ทุกเส้นทาง
ZTV.
ได้เวลาไปแซบกับช่วง Z News กันแล้วค่ะ วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนั้นไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
Z News.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่น Mercedes Trophy 2014 ครับ จัดขึ้นโดยบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันกอล์ฟระดับโลกที่เปิดโอกาสให้เจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz นั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับ World Class งานนี้บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า Exclusive สุดๆ ครับ บรรยากาศงานนี้จะเป็นยังไง กิจกรรมข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ติดตามกันเลยครับ ครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นการครบรอบ 25 ปีของการแข่งขัน Mercedes Trophy ทั่วโลกนะครับและก็ครบรอบ 15 ปีในประเทศไทยด้วยนะครับโดยปีนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยครับคือผู้ที่สามารถทำ Hole in One ในรอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยได้นะครับจะได้เป็นเจ้าของ The New C-Class โฉมใหม่อีกด้วยครับ
ปีนี้เป็นปีพิเศษนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบของการแข่งขันเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นนะฮะเรามี Qualify Round ถึง 6 รอบ แล้วก็ Final Round อีก 1 รอบ
และในส่วนของกิจกรรมครั้งต่อไปล่ะครับ
ในปี 2014 เนี่ย
ครับ
เราวางโปรแกรมเอาไว้ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคุณลูกคุณแม่นะฮะซึ่งกิจกรรมเนี่ยมีความหลากหลายมาก
ครับ
อย่างเช่นทำอาหารจัดดอกไม้เป็นต้น
ของคุณแม่ไป
รายละเอียดในส่วนนี้เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมผู้จำหน่าย Mercedes-Benz ได้ทั่วประเทศนะครับ หวังว่าเราจะได้ลูกค้ามาร่วมกิจกรรมกับเราตลอดทั้งปี
ผมว่าดีนะครับ
ครับ
เปิดโอกาสให้นักกอล์ฟสมัครเล่นได้มีโอกาสได้ไป ร่วมการแข่งขันระดับโลกครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีมากแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
ครับผม
มีความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็บริษัทของเบนซ์เนี่ยจัดได้ประทับใจนะคะ และอีกอย่างก็พนักงานของเบนซ์เนี่ยจะต้อนรับดีมากเลยไปที่ไหนเนี่ยพนักงานของเบนซ์จะเต็มไปหมดเลย
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดครับ ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ เพื่อแทนคำขอบคุณของลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจใน Mercedes-Benz นะฮะ วันนี้ครับผมต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Playhouse และสถานที่ถ่ายทำรายการ โรงแรมสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลแอนด์สปาสวัสดีค่ะ